เดี๋ยวสิพาเพิ่นไปหลาย่างตลาดเช้าหลวงพระบางทุกคน นี่ตลาดเขาหันอันนั้นมันตลาดเช้า ตอนเช้าโคตรหลายทุกคน เขาถามว่าเป็นเมืองใหญ่ได้นี่เมืองมรดกโลกแต่ว่ามีน้ำหมอกโคตรหลาย เบิ่งน้ำหมอกจนหลายแถวว่าเบิ่งคุณแต่บ่เห็นหยัง ไป นี่ไปนี่ ไปย่างตลาดเช้ากันทุกคนพาเขาเจ้าไปเที่ยวตลาดเช้าแล้วก็สิอาจจะได้ไปวัดเสียงทอง มาถามเบิ่งรถทางหลังแหน่ มาไว้
พ่อค่อยเป็นคนก็สิเว้านำแม่ค่อย เดี๋ยวนี้พ่อค่อยตายแล้วไปเว้านำแม่ค่อย เว้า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 
อันนี้คือแนวกินโอ้ทุกคนหมักใบ ขีดหนึ่งสิบห้าพันโลหนึ่งแสนห้า
บ่ว่ะใช่ป่ะ
อันนี้หมักใบเลยทุกคนหมากอันที่เขาว่าแหละ เบิ่งเขาเจ้าถ่วงนั่นถ่วงนี้ทุกคนเขาเจ้าว่าจะเอียนจะปลา <laughs> จะกบ <laughs> เอ้ยเสียงเดียวว่าเขาสิแบบว่าแล้วแต่เขาสิเว้าเลย <laughs> อืม แนวกินโคตรหลายเลยตลาดเช้าเดี๋ยวนี้นะ อู้ทุกคนเบิ่งไหม ต่อโคตรใหญ่
นี่ตัวลุงนางเนาะเออตัวลุงนาง
เออ โลโลเป็นแสนเป็นเป็นล้านพู้นนะ <laughs> เอ้าของป่าเต็มเลย แนวกินก็คือโคตรหลายเลยทุกคนก็เออเรามาเที่ยวจั่งซี้ก็มีคนมาถ่ายรูปนำเราหลายอยู่ดอกแต่ว่าเราบ่มีผู้ใดถ่ายคลิปให้ <laughs> เรามานำแม่เฒ่าแม่เฒ่าเขาเจ้าบ่ช่างถ่าย ไป ย่างไป ไปไปไปพู้น บ่มีผู้ใดถ่ายคลิปให้เราบ่เป็นหยังทุกคนพากันเลาะนี่แหละ
ให้เอาได้แม่เอาไปลงน้ำได้แม่
สบายดี
เลยเป็นแฟนคลับเด้อ
เด้อขอบใจหลายๆ
เลย
<laughs> อุ๊ย คือแนวกินมีแต่แบบโอ้ทุกคนบ้านเราบ่เคยมีอยู่พี้ก็มี หลายแฮงทุกคนบ่ฮู้แนวสิไป <laughs> ถามเขาถามไปทางในมีอันแนวกินบ่ทางในบ่มีบ่ทางในก็มีติอ๋อขอบใจหลายๆไปเดี๋ยวไปรอทางในต่อที่ทุกคนดอกแคป่าที่ว่า นี่คือดอกแคป่าแล้วก็เห็ด โอ้ยามนี้ยังมีเห็ดปวกโคตรหลายไหม เก็บเข้า โอ้โฮทุกคนเห็ดปวกก็ยังมีโคตรหลาย อันนี้มันเห็ดหยังวะคือเออเห็นอยู่บ้านข้อยมีหลายดอกเห็ดแนวนี้นะ อันนี้คือว่าสิแพงโอ้ อยู่บ้านอยู่บ้านข้อยมีหลายหลายเห็ดนั่นแต่พวกข้อยบ่เคยเอานี่เห็ดนี่อั่นอยู่ห้วยเตาถ้ำมีหลายเนาะ <laughs> แต่บ่เคยเอา
ใครแต่ของใครที่ลูกพี่ใจ
คนหลายแฮงทุกคนเราบ่รู้ทางไป ทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อคนหลายแฮงบ่เห็นหยังเลยบ๊ายบาย